งานมุมที่นอนความสูง สิบ นิ้วที่เห็นในคลิปนี้ใช้ความหนากระดาษ สามร้อยสิบ แกรมพิมพ์หนึ่งสีและเคลือบลามิเนตมันเงา ขั้นตอนกระบวนการพิมพ์ระบบออฟเซตหลักการสำคัญคือน้ำและน้ำมันจะไม่ผสมเข้าด้วยกัน โดยเพลตที่ผลิตขึ้นจะอาบด้วยน้ำยาเคมีที่ทำให้ตัวเพลตอมหมึกแต่ไม่อมน้ำ ขั้นตอนแรกแผ่นเพลตจะถูกม้วนกับกระบอกเพลตที่หมุนได้ ซึ่งจะหมุนไปรับน้ำหมึกก่อน ขั้นตอนที่สองหมึกจะถูกส่งต่อไปยังกระบอกพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นยาง ขั้นตอนที่สามกระบอกพิมพ์จะส่งน้ำหมึกลงไปบนกระดาษที่ป้อนเข้ามา และสุดท้ายกระบอกกดจะมีหน้าที่กดกระดาษให้แนบกับกระบอกพิมพ์ กระบอกสามารถปรับแรงกดได้ตามความหนาของกระดาษที่ใช้พิมพ์ ซึ่งกระดาษที่มีผิวขรุขระจะต้องใช้แรงกดจากกระบอกกดมากเป็นพิเศษเพื่อให้สีติดลงบนบนกระดาษอย่างทั่วถึง กระบวนการพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่การเคลือบลามิเนตมันเงา ชิ้นงานทุกแผ่นจะถูกทำงานอย่างประณีตบรรจง เพื่อให้ได้ชิ้นงานคุณภาพคุณภาพและสวยงาม แล้วจึงนำชิ้นงานนั้นไปปั๊มขึ้นรูปที่สวยงามตามแบบเป็นอันเสร็จสิ้นเข้าสู่กระบวนการห่อหรือ packing สำหรับการจัดส่งมอบให้คุณลูกค้า ปรึกษาออกแบบฟรีบริการจัดส่งถึงมือลูกค้าพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักไลน์หรือโทร ศูนย์ หก สอง หก เก้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เก้า